คุณยายสมปีทำอะไรคะ
โอ้ยกำลังสิกินผลหมากใหม่ไม่หยังดอกนี่ลูกมันซื้อมามันว่าอาคาโจโด เกิดมาข่อยก็บ่เคยได้กินจักเทื่อผลไม้หยังจังซื้อคือแต่อาคาโจโดเพิ่นว่ามันจักรสสันเป็นจังใดเด้อนี่ เบิ่งแม่ข่อยว่าเขาว่ามันแซ่บข่อยก็บ่เคยได้กินดอกนี่ อาคาโจโดนี่เขาซื้อมาแต่ไสเด้อนี่ เบิ่งสิลองซิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ เขาว่าอีหยังเนาะผลไม้หยังข่อยว่ามันคือซื้อขี้หายแต่ซื้อคาโจโดเพิ่นว่า โอ้ยปอกกะยากไปในมือลอดแลดลอดแลด ยีช่วยไหมอาคาโจโด มันสิได้กินบ่มื้อนี้อาคาโจโดนี่ เขาว่าพ้องละไมเมืองนอกได้นี่ ข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยหูเคยเห็นดอกหน่วยยาวๆนำซื้อกับโพดโพคาโจโดเพิ่นว่า เบิ่งน่ะเบิ่งน่ะเอ้ย เบิ่งเด้อสิซิมเบิ่งเด้ออาคาโจโดนี่มันแซ่บปานใด
เป็นยังไงคะ
มันมันมึนมึน มันมันมึนมึน
เขาเรียกอะโวคาโดค่ะคุณ
ว้ายอาแม่ว่าแม่นคาโจโด <laughs> เอ้ย